แม่
ไม่แพงเพราะว่าหารกัน หลายคน
น
แล้วก็วนกลับวนส่ง
มองดู
นานแล้วนะ
หวยเปล่า
พระ แม่
เฉอะแฉะมากเลยเนี่ย ยุงกัดหู
พระ แม่ พระ แม่
มอง ดู หวยเปล่า
มาวังเวงจ้ะ ระวังหมากัดด้วย
พระ แม่ ดูฉันด้วย
ตายซะ
โอ้โหปากเหม็นโอ้
โอ้
ศิวิกา ออกไปดูซิเสียงอะไร
อืมเสียงอะไรไม่รู้
ฮะ ใช่แขกเราหรือเปล่าถ้าใช่แขกเราก็เชิญเขาเข้ามา
ใช่เหรอ
ถ้าไม่ใช่แขกเราก็ไล่เขาไป เร็วๆเข้า
ใครมาสวดพันยักษ์หน้าบ้าน อุ้ยตายแล้ว นี่ เออโทษนะจ๊ะนี้อะไรจ๊ะเนี่ยตัวอะไรจ๊ะเนี่ยเขียวๆเหลืองๆเนี่ย
พระแฟนซีจ้ะ
โอ้โหอ๋อพระ
พระ
นี่พระเหรอเนี่ย
พระลิเกจ้ะ
โอ้ พระลิเก
ใช่
นิมนต์ด้วยนะเจ้าค่ะพอดีว่าที่เนี่ยเขากำลังจะจัดงานพอดีเลยเดี๋ยว
เจริญสุข อ้าว
ว่างไหมเนี่ย
คุณโยมจะไปไหน
ก็คือว่าจะนิมนต์มาฉันหอหน่อยนะจ๊ะ
นิมนต์ฉันหอ
งานแต่งจ้ะ
ฉันหอหอใครละหอโยมไง
ไม่ใช่หออีฉันเจ้าค่ะ
อ้าว ไม่ใช่หออย่างนั้น
<laughs> เจ้าค่ะไม่ใช่หออย่างนั้น
หอ
เออคือแบบว่ามา
คุณโยมมาเล่นที่ไหน
เป็นสิริมงคลในงานนะเจ้าค่ะ
อ๋อนิมนต์สวด
นิมนต์ สวดฉันหอเจ้าค่ะ
อ่าได้แล้วแล้วก็
ได้ได้ไหมเจ้าค่ะว่างไหมเนี่ย
ว่างจากคุณโยมไม่ได้ไปไหน
เออเดี๋ยวนิมนต์เดี๋ยวนิมนต์ด้านในเลยนะเจ้าค่ะ
เจริญพรเอ้ยไอ้มากระทันหันอย่างนี้เรื่องปัจจงปัจจัยว่าไงจ๊ะ
ปัจจัยเหรอ เดี๋ยวใส่ซองให้เหมาไปเลยนะเหมารวมนะสองพัน
พระไม่ใช่รถตุกตุก มาเหมาพระดูสินะ
รับไปก่อน
ไหนละอาสนะแล้วจะคุณโยม
เออนิมนต์เจ้าค่ะด้านในเลยเจ้าค่ะ
เชิญหลวงพี่จ้ะ
เป็นไงศิวิกา ฮะ
อ่ะ
นิมนต์พระได้ด้วยเหรอ
นิมนต์พอดีออกไปเจอพระพอดีเลย
โอ้โห
นี่มีพระมาพอดีเลยดูสิเนี่ย
รับบาตรสักครู่นะจ๊ะโยม
เดี๋ยว
ฮะ อ๋อ จากเมื่อวาน
เอาปลาหวาน
อ๋อ น้ำปลาหวาน
โอ้ยคงให้รางวัล ก็พูดได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
ให้พรหน่อยหลวงตา
ครับ
ใช้ยากจ้ะ ยาก
นี่นี่ย่ามหลวงพี่อยู่เนี่ย
ให้พร
ให้พรโยมรับพรจ้ะ
อายุวันรวยสุขวยพระรวย
ทำไมโยมไม่รวยครับ
ขอให้อาตมามีความสุข
ให้โยมมีความสุข
ให้โยมมีความสุข
เสียงเป็นไร โทษนะจ๊ะโยม
ไหนอาสนะจ้าอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้หมดรับนี่เหรอพระนะฮะ
วันนี้